Pressured, stressed, disappointed, depressed, hopeless.
These four feelings always seem to strike whenever you try to do something that could change your life forever. But you know what? Nothing stays permanent. All of them will pass. And I still have one question that always stuck in my mind. Should I take a break?
น่ารักมาก
ทุกคนเรามาที่นี่อีกแล้วก็คือสยาม Oh my god เหมือนไม่มีที่ไปอ่ะ เอาจริงปะถึงมาสยามก็ไม่รู้จะทำอะไรนอกจากกินข้าวเดินเล่นช้อปปิ้งถามจริงสยามแบบเด็กสยามเขามาทำอะไรกันปกติเอ่อแผนแรกที่เราจะทำก็คือเติมคาเฟอีนเราต้องการชาอย่างหนักเดี๋ยวจะไปซื้อแบบชาตรามืออะไรแบบนี้แล้วกันทุกคนตอนนี้คือแบบห้างคนเยอะมากแล้วชาตรามือต่อแถวแบบสามแถวอะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะเดินไปซื้อที่ เอ็ม บี เค ไปทุกคนน่ารักมาก มันเป็นผักน่ะ เป็นผักอะไรไม่รู้ด้วย By the way น่ารักมากทุกคน Oh my god <laughs> ระหว่างเดินขอพูดนิดนึงแล้วกัน ในฐานะที่แบบไม่ได้ถ่ายคลิปมานานมากอาจจะลืมบ้างว่าจะต้องทำอะไรก็คือ <laughs> คือที่พารากอนมันมีชาตรามือสองที่ใช่ปะแล้วก็จริงๆอ่ะมันมีที่สนามสยามดิสอีกที่นึงทำไมไม่ซื้อล่ะทำไมต้องเดินมาซื้อที่ เอ็ม บี เค ด้วย มันก็เป็นเพราะว่ามันแพง นี่คือเรื่องจริงนะ คือปกติเรากินแค่ชาตรามือที่เป็นเอ่อชามะนาว ซึ่งราคามันอยู่ที่ สี่สิบห้า บาท แต่ถ้าไปสองสาขานั้นน่ะ น่าจะเป็น ห้าสิบห้า บาท ไม่รู้จะจ่ายทำไม ก็เลยซื้อ เอ็ม บี เค แล้วกัน แล้วก็อยากจะไปเดินเล่นสามย่าน เพราะว่าแม่ แม่บอกให้ไปไหว้ขอพร <laughs> นั่นแหละ แล้วก็ถ้าถามว่าทำไมถึงมาทำคลิปนี้ใช่เปล่า คือเมื่อ เมื่อสองวันก่อนเราไปสอบมาแล้ว เออ เรารู้แล้วว่าเราต้องไปสอบใหม่ แต่ว่าคะแนนมันยังไม่ออกอะ เราสิ่งที่ทำได้คือการพักผ่อน ถึงแบบถึงจะต้องไปสอบใหม่อย่างน้อยก็จะมีแรง หรือว่าถ้าไม่ต้องสอบใหม่แล้วได้ใช้คะแนนเลย เราก็จะมีแรงไปทำอะไรก็ตามที่เราจะทำได้ ก็เลยแบบ เออ มาพัก มาพัก มาเดินเล่น มาให้เวลากับตัวเองก่อนแล้วกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะ ถ้าไม่ติวสอบตัวเองเราก็ไปรับติว อา บอกก่อนนะทุกคนว่าตอนนี้เรารับติววิชาวิทย์โลกนะทุกคน จากที่เราไปเข้าค่ายสอวนกันใช่ไหม ใครที่สนใจก็ไปลงได้ มีรีวิว เพราะว่ามีคนลงเยอะแล้วจริงๆ อา เดี๋ยวไปหาชาตามมือให้เจอก่อน
คุณลูกค้าเมื่อกี้เป็นชามะนาวใช่ไหมคะ
หวาน สามสิบ
ได้ค่ะชามะนาวหวานสามสิบค่ะสแกนจ่ายได้ค่ะรอสักครู่นะคะคุณลูกค้าเป็นหมายเลขห้านะคะขอบคุณค่ะ
สแกนจ่าย อร่อยมาก ทุกคนมากินชาตามมือกันเถอะ คือตอนนี้ได้คาเฟอีนใช่เปล่า แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นตอนนี้คือหิว ไปหาอะไรกินกันเถอะ <chuckles> คือแบบจริงๆเพิ่งกินข้าวเช้ามานะเมื่อเช้าอะ แต่ว่าแบบหิวอีกแล้วงง เออเดี๋ยวไปหาอะไรนั่งกินเล่นๆแล้วกัน ไม่ได้แบบจริงจังมาก อาจจะวาร์ปใน วาร์ปใน สาม สอง หนึ่ง อ้าวทุกคนวาร์ปจริงแต่วาร์ปมาอยู่ศาลาพระเกี้ยวงงเวอร์ คือจริงๆ plan แรกอะเราจะนั่งรถไปสามย่านมิตรทาวน์ คือจริงๆมันมีรถผ่านนะ แต่ว่าแบบนี่รอมานานมากแล้วอะ มันไม่มีมาสักที ก็เลยคิดว่าโอเค มาศาลาพระเกี้ยวอย่างน้อยก็ยังใกล้หน่อยยังเดินไปได้อะไรแบบเนี้ย เออ ก็เลยแบบ เฮ้ย ทุกคนเรามาเดินเล่นในจุฬากันเถอะ แต่ว่าร้อนมากเอาจริง <chuckles> เราเจอคณะหนึ่งน่าสนใจมากทุกคน น่าจะไม่เห็นนะในกล้องอะ <chuckles> แล้วเป็นว่า จะได้เข้าไหมมารอดูกัน ทุกคนอยู่ดีๆเราก็วาร์ปมาอยู่ที่สามย่านมิตรทาวน์แล้ว งงมาก อ่ะคือจริงๆอะจะมากินข้าวแหละ แล้วก็นี่คิดคอนเทนต์ออก เมื่อเช้าเราแบบเปิดคลิปกันแบบงงๆใช่ปะ นี่ว่าจะมาพูดเรื่องว่าหายไปไหนมาครึ่งปี ตั้งแต่ลาออกเนี่ยเราไปผ่านอะไรมาบ้าง แล้วก็ Q and A ไร้สาระทั่วไป เฮ้ยนี่ว่าแบบช่องเราไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนอะ น่าจะแบบเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี แบบมาเดี๋ยวไปหาข้าวกินก่อน I'm back with Taco Bell และวิวสามย่าน โอเค ขอเล่านิดหนึ่งทุกคน คือตอนที่เรากำลังเดินมาอะ เราเดินมาจากศาลาพระเกี้ยวใช่เปล่า เดินเข้า เอ็ม อาร์ ที แล้วก็มาทะลุที่นี่อะ เราเจอพี่เอ็ม แล้วก็กลุ่มเพื่อนของพี่ไอจัง ทุกคนตื่นเต้นมาก ทุกคนหน้าตาดีมากและดูมีการมีความรู้ <chuckles> ซึ่งก็มีจริงๆ แต่ว่าเราไม่ได้ทัก กินข้าวแล้วก็ Talk Talk Q and A กันนิดนึง มาเริ่มที่คำถามแรกดีกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด วันที่ไม่ได้ลงคลิปมา หายไปไหนมา ให้แบบพูดสั้นๆเลยก็คือไปสอบมา ทั้งสอบเทียบวุฒิ อย่างที่หลายคนน่าจะรู้กันเนาะ ที่เราบอกในคลิป เอ่อ ลาออกว่าเราจะไปสอบเทียบวุฒิ ซึ่งเราสอบเสร็จแล้ว เย้ อันที่สองก็คือไปสอบ ไอเอลส์ เราก็สอบผ่านแล้ว คะแนนไม่ได้ดีมาก แต่ว่าก็สามารถยื่นคณะที่เราอยากเข้าได้ แล้วก็สุดท้ายที่เพิ่งไปสอบมาสองวันก่อนก็คือ เอส เอ ที ซึ่งมีแววน่าจะสอบใหม่ <chuckles> อ่ะแน่นอนว่าไม่ได้ลงคลิปมาครึ่งปี มันไม่ได้มีแค่ไปสอบ มันมีแบบนู่นนี่ยุบยิบอีกเยอะมาก อย่างง่ายๆก็คือเราทำ เรารับสอนพิเศษวิชาวิทย์โลกทุกคน ถ้าใครสนใจก็ไปลงได้ <chuckles> ฟิลลมแรงมาก ตอนนี้อยู่บนแบบดาดฟ้าของสามย่านมิตรทาวน์ บอกเลยว่าชอบมาก I love ถ้ามาตอนเย็นๆอะ ไปคำถามต่อไปกันเถอะ อะไรคือความสุขที่หาได้ในช่วงที่เครียดสำหรับการอ่านหนังสือใช่ไหม ก็คือว่าเราชอบกินมาก คืออยากจะบอกว่าทุกการสอบตั้งแต่สอบเข้าเตรียมแล้ว น้ำหนักเราขึ้นมาสิบโล เพราะว่ามันเครียด แล้วก็กินอยู่อย่างนั้น สอบอันนี้ก็เหมือนกัน เราก็กินเยอะแหละ แต่ว่าเราแบบเริ่มออกกำลังกายเยอะขึ้น อา มันก็เลยไม่ได้ขึ้นมาก แต่ว่าก็กินเยอะอยู่ดี แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่เราเพิ่งค้นพบเมื่อกี้เลย เมื่อกี้แบบวันนี้จริงๆอะ ก็คือ เราแค่ต้องการเวลาอยู่กับตัวเอง คือเหมือนแบบก่อนหน้านี้เราทำเพื่ออนาคตตัวเองแบบมากๆใช่ไหม สอบก็เพื่อเข้ามหาลัยในอนาคต เข้ามหาลัยก็เพื่อแบบหางานทำเพื่อให้ชีวิตในอนาคตมันดีขึ้น แต่ว่าเราลืมใช้ชีวิตในปัจจุบัน ตอนที่แบบเรานั่ง บี ที เอส มา นั่งรถป๊อปมา ได้อยู่แบบเงียบๆ อากาศเย็นๆ แล้วก็นั่งดูวิวแบบเรื่อยๆอะ เฮ้ย แบบความรู้สึกมันก็แค่นี้เองอะ เออ จริงๆนะ ก็ทุกคนลองไปทำดูได้ คำถามต่อไปก็คือ จะถ่าย Vlog เพิ่มไหม บอกเลยว่า ไม่แน่ใจแต่ว่า อืม ยังถ่ายอยู่แหละ คือหลังจากนี้อาจจะถ่ายบ่อยขึ้น มั้ง <chuckles> แต่ว่าจะพยายามถ่ายให้เยอะที่สุด แล้วก็น่าจะปีหน้าน่าจะเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วช่วงกลางปี แต่ว่าต้นปีก็น่าจะหายไป เพราะว่าอาจจะโดน midterm เก็บอยู่ <chuckles> ตอนนี้จะเข้าคณะอะไรใช่ไหม คือเราเล็งไว้แค่คณะบริหารธุรกิจ แต่มหาลัยอะไรเนี่ย อาจจะยังบอกไม่ได้ เออ จริงๆทุกคนน่าจะรู้แหละ แต่ว่าขอยังไม่บอกดีกว่า รอดูอีกไม่กี่เดือนเราก็น่าจะมาทำคลิป อ้อ ล้อเล่น อีกประมาณครึ่งปีอะ ประมาณแบบกุมภาทุกคน เราจะลงคลิปติดมหาลัย ซึ่งนานมาก <chuckles> แต่ว่ารอดูได้เลย เอาจริงเปล่า ไม่รู้จะถามอะไรเลยอะ ทำไมถึงเลือกเข้าภาคอินเตอร์ ไม่ ไม่ได้เข้าภาคไทยใช่ไหม ก็คือ ส่วนตัวนะตั้งแต่เด็กแบบ เด็กจริงๆอะ ประถมอะ เราไปออฟฟิศกับแม่ช่วงปิดเทอม แล้วแม่เราทำอยู่ฝั่ง international ก็คือ เอ่อ บริษัทของแม่เราเนี่ยมันมีอยู่หลายประเทศ แม่เราก็ทำอยู่ เรียกว่าเป็น ติดต่อระหว่างประเทศในฝ่ายไทย งงไหม เออ งงนิดหนึ่ง ก็คือสมมุติว่าต่างประเทศเขาส่งงานมาที่ไทย เขาก็ต้องผ่าน เอ่อ department ของแม่ อะไรประมาณเนี้ย เราก็เลยแบบคุ้นชินกับการทำงานลำดับ international ผู้บริหารต่างประเทศ อะไรแบบเนี้ย ก็เลยคิดว่าถ้าเราโตไปเราก็อยากทำงานระดับ international เหมือนกัน ก็เลยคิดว่าถ้าเข้าคณะที่เป็นอินเตอร์อะ มันก็น่าจะดีนะ คือจริงๆภาคไทยอะมันก็แบบไปทำงานในระดับนั้นได้ แต่ว่าเราไม่เชื่อตัวเอง อันนี้พูดจริงๆนะ คือเราคิดว่า อย่างน้อยเราก็มั่นใจได้นิดหนึ่งว่าเราจะแบบสามารถเข้าไปทำงานภาคอินเตอร์ได้ มีภาษาติดตัวอะไรแบบเนี้ย แล้วก็คิดว่าถ้าเราเข้าภาคไทยเราน่าจะสอบไม่ติด อันนี้คือเรื่องจริงเลย โอเครู้แหละว่าคณะที่เราจะเข้าอะคะแนนมันก็ค่อนข้างสูง แต่ว่าคณิตภาคไทยอะไม่เล่นนะทุกคน คณิต เอส เอ ที คือแบบพื้นฐานสำหรับภาคไทยเลยอะ เออ อะไรที่ทำให้มีไฟกับการอ่านหนังสือเข้ามหาลัยใช่ไหม ไม่มี หมายถึงว่าไม่มีไฟอะนะ <chuckles> คือสิ่งที่เรามีอย่างเดียวก็คือเป้าหมาย เรารู้ว่าเราจะเข้า เอ่อ มหาลัยคณะอะไร แล้วเราต้องได้อะไรบ้าง หมายถึงว่าเราต้องสอบได้คะแนนเท่าไรบ้าง เราก็แบบ โอเค พอเรารู้เป้าหมายแล้ว เราก็มาหาวิธีว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ย เราจะต้องทำยังไงบ้าง พอเรามีวิธี เราลง plan ไว้ในตาราง อันนี้สำคัญมากๆ ถ้าเราไม่มีแบบ schedule ที่อยู่ในตารางอะ เราจะไม่ทำอะไรเลยในวันนั้น แม้ว่าจะรู้ว่ามีเป้าหมายที่ต้องทำ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำทุกวันก็คือมาเขียน to do list แล้วก็แค่นั้นเลย พอเขียน to do list เสร็จปุ๊บ เราก็ไปทำ แต่ to do list ไม่ใช่แค่แบบอ่านหนังสือสองหน้า ไม่ อาจจะแบบว่าอ่านเนื้อหา part ตรงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่านยังไงบ้าง แล้วอ่านเสร็จแล้วเราจะมีการทวนยังไง อันเนี้ยพี่ว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้ทุกคนเข้าใจเนื้อหาได้มากขึ้น แล้วก็ทำให้ไม่หมดไฟ ก็คือต้องรู้เป้าหมายตัวเองนั่นแหละ ทำไมถึงลาออก ว้าว เราพูดเรื่องจริงเลยแล้วกัน ก็คือขอย้อนกลับไปตั้งแต่ ม. หนึ่ง ก่อน เราเข้าโรงเรียนสตรีเพราะว่าแม่อยากให้เข้า แล้วเราก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไร เพราะว่าตอนนั้นเราไม่ใช่เด็กเรียน เราเล่นเกมทั้งวัน เราก็แบบ เอาเข้าก็ได้ ไม่มีปัญหาอะไร แล้วพอสอบก็ดันสอบติด ก็เลยโอเค ๆ ไม่เป็นไร แต่เราบอกกับแม่ไว้ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่า ถึงติดอะก็ขออยู่แค่ สาม ปีพอ เพราะว่าไม่ชอบอะไรที่แบบซ้ำๆเดิมๆ มัน มันน่าเบื่อ แล้วพอขึ้นมา ม. สาม ปุ๊บ เราก็มีแบบเป้าหมายว่าอยากไปเรียนที่เตรียมอุดม แต่ว่าถ้าไม่ติดเตรียมเนี่ยก็อยากจะสอบเทียบเลย เพราะว่า เออ ขอบอกก่อนนะว่ามันเป็นความคิดที่ค่อนข้างแย่เกินที่มีแค่แบบติดเตรียมอะ ซึ่งจริงๆถ้าเราเข้าโรงเรียนอื่นที่มันดีกว่าโรงเรียนที่เราเคยอยู่อะ เราก็ว่ามีโอกาสติดอยู่ แต่เราไม่ได้สมัครแค่นั้นแหละ เราก็เลยสอบเทียบ <chuckles> จริงๆมันก็มีแบบเรื่องแบบย่อยๆอีกเยอะ อย่างเช่นแบบเราเกลียดวิทย์มาก คือตอนที่ไปเข้าค่ายสอง สวนวิทย์โลกใช่เปล่า ก่อนที่ไปเข้าอะ เราดันมี trauma กับวิชาวิทย์ที่แบบแค่เปิดหนังสือมามันก็จะร้องไห้แล้วมันเครียดมากๆ เราก็เลยว่าแบบ อุ๊ย ถ้าต้องเจอวิทย์ไปอีกสามปีนี่มันจะไม่แบบเป็นโรคไปหาจิตแพทย์เลยเหรอ ก็เลยคิดว่าเอาตัวเองออกมาให้เร็วที่สุดดีกว่า น่าจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรามากกว่า ถึงเราเอาตัวเองออกมาแล้วในตอนนั้นน่ะ เรายังแบบ ยังอ่านวิทย์ไม่ได้ไปช่วงหนึ่งเลยอะ จี อี ดี วิทย์เราก็เกือบไม่รอด เพราะว่ามัน มันไม่สู้อะสมองอะ เออ ก็เลยโอเค ลาออกจบ <chuckles> อา แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเงิน คือถ้าเราสอบเทียบอะ อา เข้าไปดูคลิปได้ว่ามันใช้ค่าใช้จ่ายเท่าไร คือมันเท่ากับค่าเทอม หนึ่ง เทอมของเรา เราก็เลยคิดว่ามันก็น่าจะคุ้มกว่านะที่เราจะจ่ายแบบจ่ายแค่ค่าเทอม หนึ่ง เทอมแล้วเราจบได้เลยอะ ว้าวมาก อะไรที่คนที่ลาออกแล้วอยากบอกกับคนที่ยังเรียนอยู่ในโรงเรียนใช่ไหม คืออยากจะบอกว่าชีวิตจริงอะมันไม่ได้มีแค่แบบเรื่องในโรงเรียนนะ อันนี้แบบในฐานะที่ลาออกมาครึ่งปี ย้ำว่าครึ่งปีนะ ยังไม่ได้แบบไปทำงานไปทำนู่นนี่นั่นเยอะขนาดนั้น ก็คือ มันมีอะไรหลาย ๆ อย่างรออยู่แบบหลังจากที่เรียนเยอะมาก ๆ ตอนที่เรียนอยู่อยากให้ทุกคนไปทำกิจกรรม ลองแบบทำธุรกิจของตัวเอง อาจจะไม่ได้จริงจังมาก อาจจะแบบขายของ สอนนู่นนี่นั่นก็ได้อะ คือแล้วก็ออกมาใช้ชีวิตแบบตอนเนี้ยที่เรากำลังทำอยู่ คือตอนเรียนเราแบบเรียนเสร็จกลับบ้าน เรียนเสร็จกลับบ้านใช่เปล่า พอได้ออกมาแบบออกมาข้างนอก ออกมาเที่ยว ออกมาใช้ชีวิตแบบคนเดียวอะ คือมันมีอะไรเยอะกว่าในโรงเรียนแบบมากๆ มากๆ นี่ก็น่าจะเป็นสิ่งที่แบบอยากจะบอกทุกคนที่อยู่ในโรงเรียนแบบมัธยม ให้ออกมาแบบใช้ชีวิตเยอะๆ ใช้ชีวิตแบบที่ไม่ใช่นักเรียน เอาจริงเปล่าทุกคนเราไม่ชินกับการทำ Q and A เลย พี่ว่าเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดีกว่า ทุกคนจริงๆตอนเย็นอะเรามี plan ว่าจะไปเดินสวน อาจจะเป็นสวนหลวงรเก้าอะไรแบบเนี้ยแต่คือแกว่าจะรอดเปล่าฝนมันจะตกเปล่าถ้าฝนตกอะเดินสวนไม่รอดแน่ๆแบบเละแบบฉ่ำก็เลยคิดอยู่ว่าเราจะทำอะไรดี เพราะว่าที่สยามสามย่านอะมันก็ไม่ได้มีอะไรให้ทำเยอะขนาดนั้นหรอกนะ <chuckles> หรือจะแบบไปเดินสวนรอพีเหรอก็เบื่อแล้วเปล่ามันแบบไปมาทุกวันแล้วคือจากที่ตอนแรกเรายึกยักยึกยักกันใช่เปล่าว่าแบบเฮ้ยจะไปสวนดีไหมหรือ กลับเลยสรุปก็คือกลับเลยเพราะว่ากลัวฝนตกสุดๆเข้ากล้องไหม
ฮะ
เข้ากล้องไหม
ไม่เป็นไร
<laughs>
อัดอยู่ใช่ไหมเย้
แต่ว่าไม่มีอะไรจะพูดเหรอ <laughs>
รู้ป่าวว่าข้างหน้าเขาจะทำเป็นลานอะ
เห็นแล้วเห็นแล้วใน TikTok
TikTok ใช่ไหม
แล้วคือรถจะจอดที่ไหน <chuckles>
นั่นดิพี่ก็สงสัยอยู่
คือรถมันก็มีแค่จอดแค่ข้างหลังกับใต้ดินไม่เห็นหรอก
อืมยากคนรถมันเยอะอะ
ใช่ๆไม่ตลาดเปิดหนึ่งตุลาแต่ว่าของในห้างอะจะเปิดกี่โมง
เขาอะอยากกินจาก Black Market กันนั่นแหละแต่ว่ายากเพราะว่า Black Market อะร้านมันครบใช่ไหม
เออๆแล้วก็มีแบบคนประจำเราด้วย
ใช่คนคือร้านที่เดิม
ฮะ <laughs> ไม่เข้าท็อปส์
อ้าวประตูที่นี่ยังไม่มี อะไรวะ
อันนี้คือ renovate ประตูด้วยเหรอ
กับน้องเปลี่ยนคางโมชิข้างๆเสร็จแล้วเดี๋ยวเดินไปหา
มาดูของ
โมชิมันเปิดใหม่
ใช่ อยู่ข้างๆวัตสันแหละ
เออเออเดี๋ยวเสร็จแล้วเดินไปหาหรือไม่แม่เสร็จก่อนก็เดินมาหาก็ได้
<chuckles>
โอเคก็ใหญ่อยู่นะพี่ว่า
อยู่
พี่อยากได้อะแดปเตอร์จังเสื้อเด็กมากแต่พี่เชื่อว่าพี่ใส่ได้
ใส่ได้อยู่แล้วล่ะ
อันนี้ถ่ายลง Vlog ใช่ไหม
อุ๊ยใช่ๆๆอุ๊ยสวยจัง
ใส่ไม่ได้
ใส่ไม่ได้
ตอนซื้อโน้ตบุ๊กไม่คิดว่าทำไมต้องซื้อใหญ่ขนาดนี้
<chuckles>
ใช่ไหมหน้าคุ้น
<chuckles> เอาไหม
ๆไม่น่าเกลียด
อาโอเคเมื่อกี้เปิดคลิปบน บี ที เอส ค่อนข้างไม่รู้เรื่องแต่สรุปก็คือปุบปับกลับมาที่แถวบ้านมากินข้าวกับที่บ้านเพราะว่าเออฝนมันจะตกนู่นนี่นั่นแล้วที่แบบคนอื่นเขาเลิกเร็วมาถึงเร็วเราก็เลยแบบโอเคงั้นกลับเลยดีกว่าใช้เวลากับครอบครัวก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันมีความสุขจริงๆนะก่อนแบบก่อนหน้านี้ที่อยู่ในโรงเรียนอะมัน ไม่ได้แบบเออสนเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่ว่าพอออกมาแล้วอยู่กับที่บ้าน spend เวลาด้วยกันเยอะขึ้นอะมันมีความสุขจริงๆอะ <coughs> ก็ทุกคนลองไปอยู่กับที่บ้านดู โอเค อาจจะไม่ใช่ทุกคนที่จะมี condition ที่เป็นครอบครัวที่ครอบครัวที่ดีในอุดมคติของใครหลาย ๆ คน แต่ก็ยังไงก็เอาความสุขของตัวเองเป็นหลักก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวไปกินข้าว แล้วก็น่าจะกลับบ้านไปนอน ซึ่งจะเป็นความสุขที่สุดในชีวิตเราอีก I'm back <laughs> โอเค นี่คือเรากลับมาถึงบ้านแล้ว ตอนนี้เรากำลังกินเอ่อเค้กช็อกหน้านิ่มกับ จริงๆ เราดู YouTube อยู่นะทุกคน แต่ถ้าเราไม่ได้ดู YouTube ช่วงนี้เราน่าจะไปย้อนดูซีรีส์ทั้งหมดที่เราแบบดองไว้แบบทำนายทายทัพอะไรแบบเนี้ย อืมแล้วก็จริงๆ ถ้าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้ไปถ่ายคลิป เราน่าจะนอนกองอยู่บนเตียง อันนี้คือเรื่องจริงเลยนะ คือแบบติดนอนเกินอ่ะ อืม แต่แบบไหนๆก็สอบเสร็จแล้วเราก็อยากทำแบบอะไรที่มันต่างจากที่เราทำเป็นปกติสักหน่อย <laughs> เออแต่วันนี้ไปข้างนอกมาก็รู้สึกดีขึ้นแบบดีขึ้นเยอะมากๆอะแล้วเราก็แบบไม่ต้องมานั่งคิดเรื่องงานเรื่องเรียนอะไรมากตอนที่เราไปข้างนอกก็รู้สึกว่าดีนะการให้เวลากับตัวเอง ก็อยากให้ทุกคนไปลองทำดู ส่วนคลิปคลิปนี้อาจจะแบบสั้นๆมาแบบ เอ่อ <laughs> มาฝึกตัดต่อฝึกพูดสำหรับการเป็นยูทูบเบอร์ฝึกหัดใหม่อีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้าก็รอดูกันว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไร จะเป็น Vlog เป็นไปเรียนกับใครอีกหรือเปล่าอ่ารอดูข้างหน้า บ๊ายบาย